ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเบิงอีกหนึ่งผลกระทบที่ได้รับจากพี่น้องชาวเกษตรกรครับป่าดงมะไฟนะครับจังหวัดยโสธรกำลังเผชิญกับปัญหาการลักลอบเผาป่าอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมล่าสุดครับถูกบุกรุกไปแล้วกว่า 60,000 ไร่ติดตามจากรายงานครับ
พื้นที่ป่าชุมชนหมู่ที่ 6 7 8 และหมู่ที่ 14 ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร มีการลักลอบเผาป่าเป็นบริเวณกว้าง เมื่อเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นลักษณะไฟไหม้พื้นที่ทั้งแปลง ต้นไม้ใหญ่ได้รับความเสียหาย ต้นไม้เล็กถูกไฟเผาตายจำนวนมาก และได้มีการตรวจสอบต่อยังพบอีกว่า มีร่องรอยการเผาป่าในบริเวณใกล้เคียงกับแปลงปลูกมันสำปะหลัง มีการตัดต้นไม้ให้ล้มลง รอจนต้นไม้แห้ง แล้วทำการเผา เพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูก บุกรุกป่าออกไปเรื่อยๆ บางพื้นที่มีร่องรอยการถากเปลือกโคนต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้ยืนต้นตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้บ่งบอกถึงการบุกรุกทำลายป่าโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย นายชัยวัฒน์ทองเกษม ผู้อำนวยการป.ป.ช.ประจำจังหวัดยโสธรพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตามโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงการทุจริต พื้นที่ป่าดงมะไฟ ซึ่งเป็นป่าชุมชน เดิมป่าแห่งนี้มีพื้นที่หลายหมื่นไร่ ครั้งแรกได้มีการประกาศเป็นเขตป่าสงวน ต่อมาภายหลังได้มีการกั้นพื้นที่บางส่วนเป็นป่าชุมชน ปัจจุบันพื้นที่ป่าจาก 60,000 ไร่ เหลือเพียง 2-3,000 ไร่ สาเหตุเนื่องจากมีการบุกรุกพื้นที่ป่าตามแนวเขตโดยรอบ จากนั้นได้มีการพูดคุยพบปะกับผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ปกครองพื้นที่อำเภอไซมูล องค์การบริหารส่วนตำบลดงมะไฟ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาสภาพพื้นป่าแห่งนี้ พบว่าการบุกรุกป่ามาจากหลายเหตุด้วยกัน
ก็ได้ความว่าสาเหตุที่มีการบุกรุกป่ามาจากหลายเหตุด้วยกัน ตัวอย่างเช่น ประชาชนขาดที่ดินในการทำมาหากินนะครับอันที่สองก็คือมีที่ดินทำมาหากินอยู่แล้วแต่ได้อาศัยจังหวะและโอกาสที่ที่ดินของตนเอง อยู่ติดแนวเขตป่าได้ค่อยๆขยายแนวเขตป่ามานะครับส่วนที่สามเกิดจากผู้บุกรุกเข้ามาลักลอบตัดไม้นะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆ
ด้านนางพูนทรัพย์ทองเผ่า กำนันตำบลดงมะไฟกล่าวว่า การบุกรุกป่านั้น เนื่องจากชาวบ้านมีพื้นที่ติดอยู่กับป่า และเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ประกอบกับมีแนวเขตไม่ชัดเจน ก็มีการบุกรุกป่าออกไปเรื่อยๆ เพื่อปลูกยางพาราและมันสำปะหลัง ในขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้มีการรณรงค์งดการเผาป่าอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
ในการตัดไม้ ทำลายป่านะคะในส่วนที่เขา ถางขึ้นมาหลังจากที่ อยู่หลังพื้นที่ของเขาที่เขาทำกินอยู่นะคะ ในส่วนนั้นเขาคิดว่าพื้นที่ของเขาอาจจะถึงนะคะ อาจจะมีพื้นที่ถึงนะคะ ก็เลยถางมาแล้วก็ปลูก ต้นไม้ยืนต้น หรือว่าต้นไม้ต้นยางแซมขึ้นมาค่ะ
อย่างไรก็ตามปปช.ประจำจังหวัดยโสธรได้กำชับให้ผู้ปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยป่าชุมชน นอกจากนั้นแล้วขอให้ผู้บุกรุกชะลอหรือถอยจากแนวเขตป่าเพื่อที่จะรักษาผืนป่านี้ไว้ให้ส่งต่อถึงรุ่นลูกหลานให้ได้ใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนดงมะไฟนี้พร้อมทั้งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการกำหนดแนวเขตให้ชัดเจนเพื่อที่จะให้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืน วิเชษฐ์ ปณตังถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน